สวัสดีครับเพื่อนๆเนี่ยครับร้านนี่นะครับเพื่อนๆผมมารับรถแล้วครับ <laughs> โอ้โหใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับบ่หมูครับบ่ง่ายครับ ไม่ได้ง่ายเพื่อนๆโอ้โหช่างสองสามคนครับปั้มกันนะฮะรถคันนี้นะ ตอนเช้าเห็นรถ ตู้อยู่คันหนึ่งครับ ก็สองคันนะครับเพื่อนๆช่างก็ กระโดดไปกระโดดมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าเซ็นทรัลล็อกจะดีไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยว เราเปิดดูก่อนนะ ถ้าเซ็นทรัลล็อกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเหลวไป หาเซ็นทรัลล็อกเนาะ เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนครับนี่ครับ รถนิสสันฟรอนเทียร์อาการ เดือนนี้เราซ่อมมา สองอย่างแล้วไดนาโมแล้วก็ บูชนะครับ หมดไป3,500เพื่อน อ๋อ ล็อกได้ เปิดได้ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง อ๋อมัน ล็อกโอเค เปิด เปิดอ้าวเซ็นทรัลล็อกใช้ได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราล็อกก่อนนะ เดี๋ยวล็อกก่อนนะ ล็อกดังกึบนะดังกึบไม่เปิดไม่ได้นะเพื่อนนะเปิดไม่ได้นะ เรามาลองเซ็นทรัลล็อกดูนะครับว่าจะผ่านไหมเพื่อนๆก็ เอารถรับรถไปก็เช็คก่อนเอารถออกนะครับ เดี๋ยวจะได้แก้ไขอะไรง่ายนะครับ เราเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิดดู ได้นะครับเพื่อนๆได้นะ ได้เราก็ต้อง หมดภารกิจแล้วนะครับ นี่ ในช่างเราก็จะ ไปเสีย จ่ายอะไร <laughs> นั่นรถนักรถคันนั้นก็รถเพื่อนผมครับ <laughs> โทรมาบอกว่ารถซ่อม ไม่รู้ตัวไปไหน <laughs> บอกว่าหมดไปสองงานนี้หมด เกือบ3,000รถมิซู เอาไปหาเพื่อนๆเอาไปหาคุณพี่แล้วครับคุณพี่ครับวันนี้ผมจะจ่ายตัวไหนเอ่ย เพื่อนๆลองดูครับวันนี้ผมจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ เข้าไปแล้วมีบิลอยู่ครับเพื่อนๆมีบิลอยู่มีบิล เดี๋ยวผมใช้ตาวิเศษก่อนครับ เพราะว่า โอ้โหดูเพื่อนๆดูร้านตรงนี้ดูเผาตรงร้านตรงนี้นะเพื่อนๆดูโอ้ รู้สึกอะไรเต็มบ้านแล้วครับ เข้ามานี่สงสัยว่า งานเสร็จไม่ต้องได้ออก งานเสร็จไม่ต้องได้ออกครับเพื่อนเอ๊ผมเห็นถ้วยอะไรเยอะแยะไปหมดสงสัยน่าจะวิ่งอะไรสักอย่างครับเพื่อน ถ้วยเยอะหมดเลยครับเป็นร้อยนะเพื่อนๆดูครับดูดู ถือก็เป็นรางวัลชีวิตอันหนึ่งครับโอ้โหผมยังทำไม่ได้นะครับถ้วยอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้องถามคุณพี่ดูว่าถ้วยอะไรเอ่ย <laughs> เยอะแยะหมดเลย ผมว่าน่าจะเป็นถ้วยนักวิ่งอะไรสักอย่างนี่นะครับ ผมว่านะ การกีฬานี่แหละครับ การกีฬาอะไรสักอย่างนะมันน่านะ โอ้ โอ้ เห็นเลขพันแล้วครับ โอ้ เห็นเลขพันแล้ว โอ้โห โอ้ เลข 2 เลข 2 <laughs> น่าจะ 2,000 ขึ้น น่าจะ 2,000 ขึ้นนะเพื่อนๆ เห็นแวบๆ แล้ว น่าจะเป็น 2,000 เท่าไหร่นะ 2,100 ครับ ไม่ถึง 2,500 เพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมคงจะสแกนเจ้าตัวนี้นะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ท่านๆ ตี้อยู่จังหวัดน่านก็มาซ่อมแถวนี้ได้ รู้สึกว่ามาแล้วจบเลยนะครับ บ่ต้องเสียเวลาหลายวันนะครับเพื่อนๆ เพราะพวกเราก็เวลาน้อยครับ ส่วนมากจะมาวันเสาร์ จะถามคุณพี่ คุณพี่ครับ อันนั้นถ้วยอะไรครับ
ถ้วยรางวัลวิ่งครับ
โอ้ ผมทายถูกครับเพื่อนๆ นี่รางวัลวิ่ง รางวัลวิ่ง คุณพี่เนี่ยจะวิ่งใช่ไหม คุณพี่ ผมมันจะเคยเห็น ผมมันจะเคยเห็น เออ คุณพี่นี่เพื่อนๆ ในจังหวัดน่าน คงในจังหวัดน่านคงเคยหันนะคุณพี่ เออ ใจ้ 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 ผมเคยหัน ผมเคยหัน ผมนึกได้ละ นึกถ้วยได้กะนึกคุณปี้เปิ้นได้ โอ้โห นี่เป๋นร้อยใบได้ก่อครับคุณปี้ครับ
ครับ ครับ 100 กว่าใบ
100 กว่าใบครับคุณพี่ เพื่อนๆ FC โอ้ สุดยอด ชีวิตนี้ผมยังไม่มีแล้วครับ เหมือนมีคุณพี่เลยครับ ก็ถือว่าคุณพี่เก่งมากครับ ในจังหวัดน่านถือว่าสุดยอด ผมคงจะลาคุณพี่ ลาเพื่อนๆ FC ไปก่อนนะครับ ลา
โอเคครับผม
คุณพี่ไปลาแล้วครับ จะใดก็มาติดต่อตี้ร้านคุณพี่นะครับ ตี้ตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดน่านนะครับเพื่อน ท่านใดตี้อยู่จังหวัดน่านก็มาใจ๊บริการได้ ผมว่าประทับใจมากครับ ถึงผมว่าเนี่ยถึงผมรีวิวให้คุณพี่นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ